คนไข้คนต่อไปเชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคนไข้ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ไปตรวจห้องความดันมาช่วงนี้ดูอาการเครียดๆนะ
ครับ เครียดครับผม ช่วงนี้ความดันขึ้นสูง
อ๋อ ขึ้นเยอะคิดอย่าอย่าคิดเยอะนะคนไข้ความรักก็เป็นเรื่องแค่ของความรักนะ
ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ เมื่อวานยาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โฮ รู้สึกดีเลยครับสำหรับ
ลีด ได้ยาดีเลยนะ
อืมยาดีเลยครับเนี่ย
โอ้ลีด
สองชุดเลย
ลีด เน้นๆเลยนะ
โอ้โฮ
มีกินมีใช้ครับลีดไม่ต้องพูดถึงนะใสๆ
ครับผม ครับ
และอีกตัวหนึ่งนี่เยอร์กาเด้น
Jerkaden
เม็ดนี้ครับนำตั้งแต่ครั้งแรกสามศูนย์ใสๆเลย
อื้อฮือ ครับ
เดี๋ยววันนี้หมอจัดยาความดันให้แล้วช่วงนี้อย่าเครียด
ครับผมขอขอความดันหน่อยครับ ช่วงนี้มัน
อ่าช่วงนี้เครียดเยอะเครียดเยอะ
เครียดมากเลยครับ
ครับได้ครับมีอะไรปรึกษาหมอได้เลยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ
อ่า ครับยาสามเม็ดนี้นะครับคนไข้กินก่อนนอนเหมือนเดิมครับก็ยาเม็ดแรกก็เป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยาเม็ดสองเนี่ยก็จะเป็นลีกเบลเยียม
ครับ ครับ
อ่ายาเม็ดสามเนี่ยก็จะเป็นทางด้านฝรั่งเศสลีกเบลอครับ
อืม